แล้วก็คือเราก็ย้อนกลับมาที่สตูเดิมที่เราเจอกันครั้งแรกเขาบอกว่าNONTTANONTนี่เดี๋ยวนี้
โอ้โห
skill เขาเก่งขึ้นนะ
ผมถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยพัฒนาการอย่างหนึ่งของผมคือ ผมจบรายการเร็วขึ้นซีซั่น3อันนี้พูดเลยนะพูดเกินเลยผมจะเร็วกว่านี้ โอ้โหพี่โค้ดคงชื่นใจ
แป๊บนึงนะ มึงเทียบช็อตนม
มีรายการไหนวิจารณ์นมพิธีกรอี
เอ้ยเอ้ยหล่อดีขึ้นทุกอย่างเลยเหรอเจน
มึงด้วยค่ะยีพวกไอ้ สินเสมอกันนั่นแหละ
ต่างจากซีซั่นแรกไงเขาเลิกทำหมูหนาวกันมั้งผมว่านะ
กูควรถามมึงมากกว่าไหมมึงคิดไหมตอนแรกว่าNONTTANONTเป็นไงจะพูดเยอะขนาดนี้
NONTTANONTเหรอกลัวไหมเหรอไม่เคยนับเป็นคู่แข่งอยู่แล้วไง แต่จะบอกเลยว่าแบบดีใจมากๆนะคือใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกูเดย์
พี่แม่งล่ำลาว่ะ
ซีซั่นหน้าถ้าย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ต้องคิดถึงคนนี้มากเลยอ่ะ
ผมสนุกมากตลอด2 ปีที่ผ่านมาเราอะ ทำงานกันเหนื่อยมากในปีที่ผ่านมาโบนัสก็ไม่ได้ โบนัสก็ไม่ถึงนนท์น่ะ ไม่ถึงเหมือนกันนะโอ้ย